จ้ายายแววกลับมาถึงสนามบินหาดใหญ่แล้วจ้ะ เอ่อเป็นอย่างยายแววจึงค่อยมาหาดใหญ่แมันบ่ เพราะว่าลงสนามบินหาดใหญ่จากหาดใหญ่ไปบ้าน อ่า พี่สาวแค่ชั่วโมงเดียวจ้ะ แต่ถ้าไปลงทั้งในมาเลอะไก่ซ้ำไปไอ้กรุงเทพ จากพะเยาไปกรุงเทพยายแววก็เลยเลยลงหาดใหญ่ แต่ว่ามื้อนี้จะขึ้นจากหาดใหญ่ไปลงเชียงใหม่กันจ้ะจะไปหาเด็กน้อยไปกินข้าวที่เชียงใหม่เพราะบินตรงเนาะเชียงรายบ่มีจ้ะอ่าพ้อกันที่ที่เชียงใหม่เด้อค่ะ คุณหลาน นี่คุณหลานอ่ะนี่คุณตาก็มาส่งเอาตาถิ่มไว้นี่จ้ะ <laughs> อ่ะวันนี้ตาก็แต่งตัวหล่อนะวันนี้แน่ลูกสาวลูกสาวล่าซื้อเสื้อให้ใช่ไหมสองตัว สนามบินหาดใหญ่แล้วจ้ะก็จะเดินทางไปลงเชียงใหม่เนาะก็ขอบคุณมากนะคะคุณบูมขอบคุณค่ะสวัสดีจ้าค่ะป้าฟ้า
โอเค โชคดี
ค่ะให้อีกจะปีได้พ่อกันปีหน้าสิบปี โอเคค่ะไปพ่อกันมาจ้ายายแววถึงเชียงใหม่แล้ว อ่าพามาหับมากลับบ้านเลยจ้ะมาสิพามาแม่มาไอ้เที่ยวต่อสิเลนไอ้หยังบ่บ่รู้จักหรอก
ไอสเก็ตเองอะ
แต่ไปเบิ่งกันว่าสิเป็นจังไดคุณน่ะเจ้าอ้วนพามา
การเปิดแล้วที่พามาเรียนไหม
พี่น้องจ๋าเขาปิด ไม่ได้เล่นดอกพามาเล่นไอ้หยังไอ้สเก็ตสเก็ตไอ้หยังแบบใดนะคุณน่ะเบิ่งเด้อสิให้แม่เล่นอันนี้ซั่นฟังเอาพี่น้องจ้ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเปิด เดี๋ยวน้ำเขาปรับปรุงอยู่ เดี๋ยวมาฮับตา เดี๋ยวเดี๋ยวมาฮับตาเดี๋ยวพามาเรียนไหมขันเขาเปิดแล้วนะ
จ้าคุณน่ะควรออกจุ้งจึงละเด็กน้อยพากันมากินอะหยังบุ
ไม่รู้ไอ้แก้วขยับเอา
เนื้อ
น้ำแก้วน้ำ
อะหยังก็เตย
ชาบูนิกุอย่างก็ชื่อว่า
ชาบู
นิกูเซน
นิกุเซนสั้นอยู่เชียงใหม่จ้ะ
นิกูเซน
ยังไม่เคยเคยเคย
<laughs> อยู่เชียงใหม่
ว่าหิวนะจ้าอันนี้ว่าหิว
เออนี่บ่หิวสั้นส่วนเด็กน้อยมื้อนี้สุบ่กินข้าวเด้อซั่นดอกบ่หิวสั้นพาแม่แวะไปเล่นในห้างในหยังพุ่นน่ะออกมาบ่เด้อบ่มึงเด้อ
อันนี้บะหิวนะจ้า
อันนี้บ่หิว มันสั่งเทียละสิบกว่าอย่างมา
อันนี้ปู
พี่น้องจ้า เบิ่งยายแววสิอันถึงบ้านจากโมงจากยามมื้อนี้
ไข่ปู
อันนี้เนื้อเนื้อเบิร์นไฟ
บ่ถึงง่ายดอก ขณะนี้ยังอยู่เชียงใหม่อยู่เลย อ่า
กุ้งชีส
หกโมงหกโมงปลายเกือบทุ่มนึงแล้วจ้ะยายแววยังอยู่เชียงใหม่อยู่ ทั้งทั้งที่ลงเครื่องตั้งแต่สี่โมง สี่โมง สิบนาที
สี่โมงสิบนาที
โอเคจ้ะกินข้าวนำกันเด้อค่ะ
เป็นหมูเนาะ
เดี๋ยวไปกินได้เลย
นี่เป็นเนื้อ
เนื้อไปกินได้เลย
สามจานหมูสามชั้น
อันนี้
อันนี้
หมู
หมู
ยำหมู
นี่เนื้อ
เนื้อสามชั้น เนื้อติดมันนี่ใบพาย
ใบพาย
อันนี้ไข่ปู
อันนี้เนื้อจ้ะเนื้อ อันนี้หอยเชลล์อบชีสอันนี้กับกุ้งอบชีส อันนี้เนื้อ ไข่ปู
เพราะยังไข่ตุ๋นว่ะ
จากไข่
ไข่ปู ตุนบะตุนบะหัวแต่พอจิ้มพอกัน
ถูกปะ
ปูจิ้มปู รับนะ อันนี้หัวเท่าไหร่กะ
สี่สองสี่สองเจ็ด
หัวสี่สองเจ็ด
กุ้งเอาแอร์กุ้งมันได้ตัวเดียวเราต้องสร้างกุ้งอีก
โอเค อ่าเด็กหน่อย เด็กหน่อยเด็กหน่อยห้ามื้อนี่ว่าแต่บ่หิว เออบัดไปเล่นแล้ว เห็นแต่โซกัน คุณมันสั่งพี่น้องจ้า หัวละ สี่ร้อยสามเจ็ดบาท เอาเอาเข้าไปเอาแท้ๆ มาเด้อค่ะแซ่บๆน้ำกัน จะอ้วนแฮงคัก จังซี่ล่ะค่อยคุ้ม เนาะลุงบูเนาะเอาเด็กน้อยมื้อนี้ไปกินนะมันค่อยคุ้มเนี่ยหัวละเนี่ย คุ้มอีหลี
นี่เนื้อเนื้อเนื้อ เนื้อสามชั้น
คุ้มอีหลีนะจ้า
นี่เป็นเนื้อติดมัน
เนื้อติดมัน
เนื้อใบพาย
เนื้อใบพายซั่น
เนื้อโคขุน
นี่โคคุณ ไอ้มอดมันชอบเนื้อกับตาแอดนี่นะ กับพ่อมันนี่นะชอบเนื้อ อันนั้นเตยคีบนั่นเป็นปลาเซน ปลาเซนแต่มันเป็นแบบคล้ายๆบะหมี่อ่ะ มาจ้ะมากินน้ำกันเด้อ อ้าวเจ้าอ้วน
ไม่อยากกินได้ยังไง เออ อ่ะ
ซิมดูซิมดูซิมดู
ถึงถึงชีสหอยชีส ต้องกินแบบนี้
หวานเลยเนาะ
กุ้งกินมาได้
กุ้งกินไม่ได้เลย ว้าวเนี่ย
อืม อืมนี่วันนี้ วันนี้ อืม อืม นี่นะ มันกินหัวกุ้งไม่ได้เด้ อืม
นี่มันก็บ่กินหัวกุ้งเด้อแต่น้อยๆ
อืม
แซ่บบ่
ครับครับ อร่อย
วัดยางวัดยางมัน
โอ๊ยอยาก
<laughs> อดอยาก
บ่หิวเข้าบ่หิว
เออส่วนกินอยู่พุ่นบ่หิวบ่กินบ่กินบ่หิวทั้งเบิดทั้งสามคนมัน ก็ต้อง
พอมาถึงกินไม่หยุด ไม่กินอะไร
เอ๊ะกินบิงซูต่อดีป้า
เดี๋ยวมีของหวานบิงซู
เคี่ยวสุด ไม่ได้กิน
เกี่ยวกับนะ
ก็บอกสบายนางนะ
เก็บใจไม่เศร้ามาได้ที่บอกว่า
เอาออกมาอันนึงทำไมนะ
ผักกาดดองไปเดี๋ยว
เบา
มีมีผักกาดดองด้วย
มาจิ้มสักหน่อยก็ได้เหรอ
มันมันได้น้อยเดียวนะค่อย
เออ
อันนี้เหียเออค่อยจะ
เอามาจิ้มหน่อยนึงผักกาดดอง นี่จ้ะผู้สั่ง อันนี้ผู้กิน
มีห้องกินกับ
กินกินเริ่มตึงแล้ว ใช้เวลากินมันเลย ยังตัวเอง
เออเขาให้เวลาตั้งสองชั่วโมงเจ้าของกินสั่นบุบบับบุบบับบุบบับ
ต้มไว้เนี่ย เอากุ้งเอากุ้งกินกุ้งก่อนเลย
กดสั่งไปแล้ว
อ๋อจำมันต้องไปตั้ง มัน อ๋อ อ๋อเอาออกปากเลย
สามอันเนาะ
อืม
ผ่านไป ผ่านไปแค่สามสิบกว่านาทีจ้ะ ค้างเริ่มยานแล้ว
ทางเริ่ม
ไม่หิว
อันนี้ก็เริ่ม
งาน
แต่มันไม่หิวเนาะ
ยานแล้ว
ไม่หิว
มันไม่หิวนะ ก็ให้กินได้กินไหนกินได้น้อยเดียวนะคะ
เมื่อกี้แบบบุบบับบุบบับ
ใบนาง กินไม่ได้ใช่ไหมเนาะ
ผักส้ม
พี่น้องผักส้มก็มี ส้มผักกับกิมจิก็มากินตัดเลี่ยน แต่น้ำจิ้มเพิ่นก็มีจ้ะน้ำจิ้มหลายอย่าง
น้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มอร่อยร้านเนี่ยน้ำจิ้มซีฟู้ดก็มี
มีน้ำจิ้มเยอะมาก
น้ำจิ้มมีสี่ห้าอย่าง ซูค่ะ
ไอศติม
บิงซูกับไอติม
อันนี้นมปะ
อ้วนเบิดไปแล้วสองถ้วย
อันนี้อ่ะ
บิงซูนม
บอกลิ้นจี่ มะม่วง อันนี้ลิ้นจี่ ต้องค้นต้องค้น
เห็นบ้านเขาต้องหา
สดชื่น
คนคนคน หมักม่วงจ้า
นี่เนาะ
นม มะม่วงเลยอ่ะ ลูกติดรส
นมลอยก็
อ่ะ
นมข้นหวาน
กินกินกินเอายายแววขอลาสวัสดีกันเด้อจ้าคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแววด้วยจ้า กินข้าวอิ่มแล้วก็สิเดินทางกลับบ้านจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ